สภาพจิตของเราขณะสิ้นชีวิตมีความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด หากเราตายในสภาพจิตที่เป็นกุศล เราก็ย่อมไปสู่ภพภูมิที่ดี ความรู้สึกนึกคิดวูบสุดท้ายของเราก่อนตายมีผลที่รุนแรงมาก ต่ออนาคต ต่ออนาคตชาติของเรา ขณะกำลังใช้ชีวิต จิตของเราก็จะงอนแง่นมาก หวั่นไหวต่อความรู้สึกนึกคิดใดๆก็ตามที่ครอบงำจิต ขอให้ระลึกเอาไว้ว่านิสัยและความโน้มเอียงทั้งหมดของเราที่สะสมอยู่ในพื้นจิตมานานนั้น พร้อมที่จะถูกกระตุ้นโดยอะไรก็ได้ ดังนั้นเราควรฝึกจิตให้เป็นปกติ เป็นกุศล เพื่อประโยชน์ ปัจจุบันและบั้นปลายของชีวิต การสร้างบรรยากาศรอบตัวของผู้ที่กำลังจะเสียชีวิต เพื่อช่วยให้เกิดอารมณ์ที่ดีและความรู้สึกที่เป็นกุศล เป็นสิ่งสำคัญมาก ควรพยายามทำทุกอย่าง เพื่อช่วยให้เขาคลายกังวล ไม่โหยหา ห่วงใย ปล่อยวางจากการยึดติดในทรัพย์สิน ครอบครัว และบุคคลอันเป็นที่รัก ช่วยสงบใจ ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือผู้ป่วยโคม่า และใกล้ตายสามารถรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัวมากกว่าที่เราจะคาดคิด เราจึงควรระมัดระวังการกระทำและคำพูดที่อาจจะกระทบจิตใจผู้ป่วย หลีกเลี่ยงทุกอย่างที่จะทำให้จิตของผู้ป่วยหม่นมัว เราควรทราบด้วยครับว่าเมื่อร่างกายจะแตกดับ ธรรมชาติจะมีกระบวนการช่วยบรรเทาการตายไม่ให้ทุกข์ทรมานอยู่แล้ว จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะตื่นตระหนกกับอาการของผู้ป่วย และทรมานผู้ป่วยด้วยวิทยาการทางการแพทย์ที่เกินความจำเป็น ไม่ควรยื้อยุดหรือเร่งเร้าความตาย ควรช่วยให้ผู้ป่วยมีสิทธิ์ที่จะได้ตายอย่างสงบตามธรรมชาติ